เมื่อมองดูปู่นาคาปาริจิตก็หวนคิดถึงคราวที่เราท่านร่วมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวันรอองค์ท่านสร้างขึ้นอย่างตื่นตาทำต่อหม้อต่อฐานอย่างมั่นเหมาะลำตัวเลาะเลื้อยตามงามสง่าก็ปรากฏให้เห็นเป็นนาคา22 วาประทับคู่ภูเหล็กไฟ วันละเล็กละน้อยค่อยประดิษฐ์งามวิจิตรจับตาจะหาไหนใช้เกรียงกรีดปูนปั้นอย่างมั่นใจ จนล่วงไปใกล้เสร็จสำเร็จการเหลือแค่เพียงลงสีก็มีเหตุพวกผีเปรตและยักษ์มาหักหานเมื่อท้องฟ้ามืดมนอนธการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดงมันข่มขู่เทพารักษ์จนปากสั่นเลยลนลานทำตามความประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่ามาปักลงที่ข้างองค์ปู่ท่านในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์เป็นยักษ์ร้ายแต่หัวใจประดุจดังภูตผีมันยังฟ้องร้องต่อไม่รอรีหลายคดีทั้งแสบและแยบยล ฟ้องเสียจนลุงป้าน้ำตาร่วงจะทักท้วงเท่าไรไม่ได้ผล เพราะทนายซื่อบื้อและถือตนว่าเป็นคนรอบรู้กว่าผู้ใด อธิบายให้งงแล้วบ่งชี้ว่าคดีแพ้แน่สุดแก้ไข ลุงเกาหัวตรองตรึกนึกในใจ ตามกฎหมายตรงนี้มันที่กู แต่เพราะลุงรู้น้อยด้อยประสบอยากให้จบนึกท้อจะต่อสู้ หากผลบุญที่ทำมาค้ำชู เรื่องพ่อปู่ต้องผ่านไปได้ด้วยดี คำตัดสินของศาลท่านขานว่าให้ลุงป้านำนาคออกจากที่ หรือจะทุบพังลงเป็นผงคลีก็ตามที่มุ่งหมายของชัยพลแต่ด้วยความศรัทธาพญานาคแม้จะหนักจากสู้ดูสักหนให้โลกรู้ลูกผู้ชายชื่อชัยพล พร้อมจะขนองค์ปู่ไปอยู่เย็นไปวัดวาอารามเที่ยวถามไทย ต่างถอดใจสายหน้าไม่กล้าเห็นขืนตกปากรับคำคงลำเค็นอาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมารแม้ลุงป้าทุกใจหาได้เปรียบมิอาจเทียบ FC ที่หมายมั่นศรัทธาองค์นาคามาช้านานจนร่วมกันรวบรวมอัดให้จัดทำจนคืนหนึ่งป้าพลันฝันไปว่า เจอพญานาคใหญ่ที่ในถ้ำฝันเหมือนเพชรเกล็ดวาวเป็นเงางาม เนตรสีดำมองมาอย่างปราณีสักพักจึงเลื้อยไปข้างในถ้ำป้าเดินจ้ำตามรอยไม่ถอยหนีจนสะดุ้งลืมตาก็พาทีว่าฝันนี้เหมือนจริงเป็นยิ่งนักพนมมือหันหน้าไปหาปู่ช่วยลูกดูพาไปให้ประจักษ์ที่ใดสุขลูกจะนำไปพำนักจะไกลสักเพียงใดไม่กังวลพอคล้อยหลังจากนั้นไม่นานนักพาพลพรรคตระเวนก็เห็นผล เมื่อเจอที่8 ไร่ในสกล ทั่วทุกคนโห่ร้องกันก้องดังไร้กังวลคนพาลมากลั่นแกล้งที่ครุฑแดงมากล้นด้วยมนต์ขลังถ้ามีใครมาติงเพราะชิงชังนะจังงังมารเห็นเพ่นทุกรายไม่รอช้าพลิกฟื้นปรับพื้นที่ทุกคนมีแรงจูงที่มุ่งหมาย มองเห็นแสงเลิศล้ำอยู่รำไรปู่ดลใจให้มาจำปาดงแทบไม่หยุดพำนักเพื่อพักผ่อน ไม่หลับนอนทำยันตะวันโด่งแม้นไม่ไหวจริงๆทิ้งกายลงที่ข้างโครงต่อหม้อที่ต่อเติมกลุ่มสีกอแบ่งนาคาเป็น5 ส่วนคิดคำนวณตรวจเช็คเอาเหล็กเสริมไม่แข็งแรงเอาออกแล้วออกเพิ่มเพื่อจะเสริมยามเข้าโค้งขึ้นลงเนินผ่านพ้นมาแรมเดือนจึงเคลื่อนย้ายลั่นคล้องชัยขบวนจัดไม่ขัดขืนพาเสียนปู่ออกนำแล้วดำเนินหลายคนเดินเยื้องย่องประคองไป เมื่อถึงโค้งจึงหยุดแล้วจุดธูปรถเอียงวูบผ่านตรงโค้งไปได้แต่ละศอกแต่ละคืบกระดืบไป ล้วนใจหายใจคว่ำพูดตามตรง พอผ่านโค้งแนวเขาก็เข้าสู่ถิ่นคนอยู่แม้ค่ำคืนมายืนส่งแต่งชุดขาวนั่งราบแล้วกราบลงเมื่อเห็นองค์ปู่ท่านเคลื่อนผ่านมาขบวนเคลื่อนคืบหน้าขึ้นมาหน่อย สายไฟย้อยระยางมาขวางหน้าต้องเอาไม้ค้ำยันกันเรื่อยมามีหลายคราวุดวิดแค่นิดเดียวมาถึงขั้นอันตรายมิใช่น้อยสะพานลอยข้ามทางกลัวหางเกี่ยวแต่ก็ลอดผ่านมาฝ่ามือเดียวเหมือนปูเอี้ยวหางลงอย่างจงใจ ช่วงสุดท้ายเคลื่อนขับอย่างราบรื่นแม้ดึกดื่นทุกคนก็ทนไหว กว่า100 โลขึ้นลงเขาที่ยาวไกล สู่จุดหมายข้างหน้าจำปาดง ลบล้างคำส่อเสียดและเหยียดหยามมุ่งทำตามความฝันอันสูงส่งถึงสถีบ้านป่าจำปาดง5 ทุ่มตรงพอดีถึงที่นาความมานะเป็นเลิศจึงเกิดผลให้ลุงพลสมมาตรปรารถนา พร้อมรอยยิ้มที่ฉ่ำด้วยน้ำตา ต่างเริงร่าโห่ร้องกันก้องดัง ยังไม่ทันทำใจให้หายเหนื่อย ความปวดเมื่อยยังแล่นตามแผ่นหลัง วันรุ่งขึ้นตื่นมาก็หาทาง คิดจัดวางตำแหน่งเพื่อแบ่งงาน ความเริงรื่นยืนยาวไม่เท่าไหร่ ยักษ์ตัวใหม่ใจซามคำรามลั่น ทั้งที่ก่อนหน้าไม่ช้านาน เคยทำงานช่วยลุงป้ามากว่าปี เริ่มร้องเรียนก้ำกึ่งแค่หนึ่งเรื่อง ไม่กระเตื้องชักลาม2 3 4แถมอวดอ้างว่าตนเป็นคนดี โทษยังมีคนเชื่อไม่เผื่อใจ แต่ช่วงหลังเลื่อนเลือนเหมือนเมาหมัด ร้องภาครัฐก็เขินเขาเมินใส่ ประมาณว่าอยากร้องก็ร้องไป ผมคนในอยากได้ความเจริญ ยักษ์ฟังคำก็หน้านิ่วคิ้วกระดก เดินคอตกกลับมาทำหน้าเขิน หลังโดนจวกพวกพ้องก็มองเมิน พูดแก้เขินอย่างไรก็ไม่แล เหลือแค่เพียง FC ที่ยังบ้า เลยโม้ว่างานพิธีไม่มีแน่ ผมจะทำเพื่อทุกท่านไม่ผันแปร ไม่มีแน่ยังไงก็ไม่มี และแล้วงานพิธีก็มีขึ้น ต่างชื่นมื่นปรีเปรมเกษมศรี ยูทูบเบอร์ขั้นเทพและ FC ต่างยินดีที่ได้พบประสบกัน ด้านพิธีที่พราหมณ์จำเรียงร่าย ถึงเทพไทยทั่วแคว้นแดนสวรรค์ อัญเชิญปู่สู่ร่างทองที่ผ่องพรรณ สังประสานเลื่อนลั่นตามคันลอง ขอองค์ปู่อยู่ประทับณที่นี้ ที่ซึ่งมีความสุขและถูกต้อง ลูกหลานต่างสุขใจเมื่อได้มอง ปู่สีทองส่องฟ้าจำปาดง รจนาบทกวีโดยพี่โซดาน้ำ